ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ซันเลิฟนะคะ ซันเลิฟ Official นะคะ วันนี้นะคะเพื่อนๆ ซันก็มี cleansing นะคะ จากวัตสันนะคะ ซึ่งซันไปซื้อมานะคะ แล้วก็ได้ทดลองใช้นะคะ ก็รู้สึกว่ามันดีมากนะคะสำหรับสาวๆที่อยู่ในจังหวัดชัยนาทนะคะ ซึ่งตอนนี้ซันก็อยู่ที่ชัยนาทนะคะ บ้านเกิดของซันเองนะคะ ซึ่งซันไปวัตสันมานะคะ แล้วก็เขามีโปรโมชั่นนะคะ ซันก็ลองซื้อ cleansing มานะคะ ซึ่งเป็นครั้งแรกที่ลองนะคะ แล้วรู้สึกว่าดีมากนะคะ ซันก็จะแบบอยากแชร์นะคะสำหรับสาวๆที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ก็เป็นเหมือนผลิตภัณฑ์นะคะ ไอเดียแนะนำนะคะ ให้เพื่อนๆได้ไปลองกันนะคะ ในราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ซึ่งก็คือนี่เลยตัวนี้เลยนะคะ เป็นวัตสันนะคะ วัตสันสีชมพูนะคะ ชื่อว่าวัตสัน Love My Glow นะคะ เป็น Bright and Glow นะคะ เป็นแบบนี้นะคะสำหรับตัวนี้นะคะเพื่อนๆก็คือไม่มีแอลกอฮอล์นะคะ ไม่มีน้ำหอม แล้วก็ไม่มีพาราเบนนะคะ ซึ่งจริงๆเขามีทั้งหมด เก้า อย่างนะคะ ที่แบบไม่มีส่วนผสมที่แบบเออระคายเคืองสำหรับผิวแพ้ง่ายนะคะ ที่เป็นสิวง่ายนะคะ หรือว่าผิวบอบบางนะคะ ซึ่งซันก็เป็นคนที่แบบผิวประเภทนั้นนะคะ ซันก็รู้สึกใช้แล้วแล้วก็แบบเออมันดีอะ ก็เลยอยากจะแบบมาแชร์ให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ ได้ไปลองกันนะคะ ที่วัตสันนะคะ ก็วันนี้นะคะก็มารีวิวสั้นๆนะคะ อยากจะแนะนำให้เพื่อนทุกคนนะคะ ได้ไปลองกันนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะซันก็ขอบคุณเพื่อนทุกคนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะซันมีผลิตภัณฑ์อะไรที่ลองใช้เองนะคะแล้วรู้สึกว่ามัน work มันดีสำหรับผิวแพ้ง่ายนะคะ หรือว่าเป็นคนที่แบบเป็นสิวง่ายอย่างซันเองอย่างนี้นะคะ ก็เดี๋ยวจะมาแชร์ให้อีกนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนทุกคนนะคะ ก็ถ้ามีอะไรติชมแนะนำซันได้นะคะ ที่ใต้คลิปนี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อนๆ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย